ทุกคนอยากจะรวยถูกไหมครับ ผมเองก็อยากจะรวย ทุกคน อยากจะมีเงินถูกไหมครับ ผมเองก็อยากจะมีเงิน ไม่งั้นทุกพวกคุณคงจะไม่พึ่งพาทางลัดอย่างพนันออนไลน์หรอกจริงไหม เรื่องนั้นเราจะไม่พูดครับ แต่เราจะพูดถึงว่า ก่อนที่อยากจะรวยเนี่ย คุณถามตัวช่วยหรือยัง ก่อนที่คุณอยากจะรวยเนี่ยคุณอยากจะรวยเงิน ระดับไหน บางคนบอกว่า สิบล้าน บางคนยี่สิบล้าน บางคน ห้าแสน ไม่มีใครผิดครับไม่มีใครผิดเลย ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่อยากจะคิดอยากจะเป็นอยากจะได้ แล้วคุณ จะรวยไปเพื่อใคร บางคนบอกว่าอยาก ให้ครอบครัวสุขสบาย ให้ครอบครัวมีความสุข ให้คนข้างหลัง ไปรอด แล้วผมถามกลับว่าการวางเงื่อนไขที่ว่าเขามีความสุข คุณถึงจะมีความสุข มันเป็นเช่นนั้นจริงๆหรอครับ การที่จะรวย เพื่อให้เขามีความสุข พอเขามีความสุขคุณถึงจะมีความสุข เป็นสมการที่ซับซ้อนมาก เป็นสมการที่ซับซ้อนจริงๆครับคือหนึ่งมันต้องรวย รวยระดับไหนรวยระดับสิบล้าน พอสิบล้านแล้วเกิดอะไรขึ้น คนข้างหลังมีความสุข พอคนข้างหลังมีความสุขแล้ว คุณถึงจะมีความสุข จากการกระทำ ถ้าตอนนี้ถ้าเป็นสมการแบบนี้คุณ อยู่ขั้นไหนของสมการครับ ใช่ไหมพอผมถามอย่างนี้คุณก็ท้อเลยใช่ไหม เออ ฉันยังไม่ไปไหนเลยว่ะ ฉันยังไปไม่ถึงไหนเลยฉันยังติดหนี้อยู่เลย ฉันยังสร้างฐานะตัวตนอยู่เลยฉันยังไม่รวยเลย ถ้าเราตัดคำว่ารวยออกไป ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องตามใคร และไม่จำเป็น ต้อง ทำตามใคร คุณมีความสุขเลยได้ไหมอ่ะ มีความสุขโดยที่ ไม่ต้องรวยถึงสิบล้านได้ไหมอ่ะ มีความสุขเลยตรงที่คุณมีเวลาให้กับครอบครัวเลยได้ไหมอ่ะ เพราะเวลา เป็นสิ่งที่มีค่ากว่าเงินทอง นะครับบางที เขาอาจจะไม่ได้ต้องการให้เงินทองก็ได้ ค่ะต้องการให้คุณมีเวลาให้ เขาอยากให้เป็นต้องการให้คุณคนเดิมกลับมา เขาต้องการที่จะให้ คุณเลิกได้และเดินกลับมาเป็นลูกคนเดิมของเขา เลิกได้กลับมาเป็นแม่ที่ดีของเขา เลิกได้กลับมาเป็นพ่อที่ดีของเขา เขาอาจต้องการแค่นี้ก็ได้ครับ เขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาเงิน มากมายไปทำอะไรเลย อยู่ที่คุณแล้วครับคุณจะเลือกจะไขว่คว้าสิ่งที่ ไปไม่ถึง หรือ สิ่งที่มีค่าแต่สักวันหนึ่ง อาจจะไม่อยู่ข้างคุณแล้วก็ได้ ถึงตอนนั้นมันเจ็บปวดมากนะครับ ขอบคุณครับ